เอาเป็นว่าติดกระดาษเสร็จแล้วครับพร้อมที่จะพ่นแล้วนะครับติดประมาณนี้ครับ ขอบ ติดนี่ พร้อมที่จะพ่นแล้วครับผม อันนี้ก็ พกกันออกมาโคนเอซุ้มล้อก็ติดติดที่ขอบในสุดเลยครับเพราะไม่มีสีเข้าไปข้างใน ข้างในตัวถัง มันจะได้ดูสวย นะครับติดประมาณนี้ ขอบกระจกนี่เราก็ติดประมาณนี้ เล็กน้อย แต่ทีนี้ ติดเสร็จแล้วมันจะมีปัญหาตรงที่เวลาเราติดกระดาษเราจับมือเราจะจับหนังสือพิมพ์จับอะไรมันจะ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่จะดำๆนี่ไหม ดำๆอย่างนี้เราเช็ดเราเช็ดคราบไม่ออกนะครับต้องต้องใช้กระดาษ กระดาษทรายขัด ขัดผมขัดแบบ น้ำน้อยๆเช็ดตามจะมีลักษณะนี้ครับนี่เหมือนฝากระโปรงก็มี มีมีมีเป็นแบบเราต้องลูบ กระดาษทรายขัดขัดลูบๆนะ เก่าๆมี โอเค เดี๋ยวสาธิตให้ดูครับ เพื่อนเพื่อนจะได้ทำตามได้ หรือคนที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดูไว้เป็น ใช้กระดาษเก่าๆก็ได้ครับไม่ต้องใหม่มาก เก่าๆ ที่เราใช้แล้วเก่าๆมุดเป็นตรง ไม่มีใครจับให้ทำคนเดียว เราก็ขัด ขัดอย่างนี้ครับขัดขัดขัดแผ่นที่หนึ่งขัดมันก็หลุดแล้วครับ ถ้าเราไม่ขัดไม่หลุดนะครับเช็ดเช็ดคราบไม่หลุดนะครับผ้าเหนียวไม่หลุด พอเราพ่นไปแล้วมันจะมีปัญหามันจะ มันจะไม่ค่อยเกาะมันจะขึ้นเม็ดใช้ไปนานๆจะขึ้นผด มีผลเสีย ขัดงี้เราก็ผ้าที่แห้งอยู่แล้วผ้าผ้าน้ำ เช็ดมาในนี้ก็หลุดหมดแล้ว ทำไปนี้ทั้งคันทำไปทั้งคันแล้วก็เช็ดไปตรงขอบตรงไหนที่มันเป็นเปื้อนเราก็เช็ดไป แล้วก็ กาวถ้ามีเศษกาวก็เช็ดคราบให้หมดแล้วก็พ่นได้เลยครับ ครับแค่นี้แหละครับไม่ยากครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังกำลังจะฝึก หัดทำหรือว่า ทำเก่งแล้วก็ แชร์บอกกันได้ครับโอเคครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ